Seemed a possibility.
อืม
If you truly love video games like I do, this moment
อ๋อเว้ย
is for all of us.
โอ้ มากองไทโกะ โอ้นี่ฝรั่งเขาเป็นคนตีนะไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะโอ้โหแต่ว่า feeling มันได้เหมือนกันนะ ชอบ มีเสียงซามิเซนด้วย เอ๊ภาพผู้กันอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย okami เฮ้ย ไอ้เหี้ยชัวร์โอ้ โอ้ okami ไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วเพลงสาวเพลงมันเพลงเดิมด้วย โอ้โห โอ้ sequel อีกที่ภาคต่อ เฮีย Capcom ปีนี้ โอ้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้เด็กโดดทั่วโลกต้องคั่ง ไอสัตว์กูบอกเลย
Oh my God, what an amazing moment together again,
โอ้โหสุดยอด โอคามิ
Takeuchi-san and Kamiya-san.
รอมา 20 ปี